พี่น้องชาวราศีพฤษภครับในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2568 นี้นะครับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่น่าจับตามอง กำลังจะเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของทรัพย์สินรายได้ความมั่นคงทางด้านของการเงินนะครับและมีแนวโน้ม จะพลิกชีวิตได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่มีเงินเข้ามาจำนวนมากๆนะครับรายละเอียดของดวงมีอะไรน่าสนใจบ้างมาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีพฤษภครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงคนราศีพฤษภในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2568 นะครับเป็นการบอกเล่าในเรื่องราวของดวงแนวทางชีวิตว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับก็เป็นการบอกเล่าแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะว่าเป็นดวงของท่านผู้ใด โดยเฉพาะนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ สำหรับคนราศีพฤษภนะครับคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม จนถึงวันที่ 14 มิถุนายนนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีพฤษภนะครับอยากจะเข้ามา ร่วมรับฟัง แล้วก็มาพิจารณาเรื่องดวงนะครับก็มีโอกาสก็เข้ามาได้นะครับเลือกเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะไปเป็นแนวทางของการดำเนินชีวิตจะดีกว่านะครับ สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอฮักนะครับก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line นะครับฮักดูหรือไม่ก็ติดต่อทางโทรศัพท์เข้ามาหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงคนราศีพฤษภในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2568 นี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมีอะไรน่าสนใจการแก้ไขปัญหามีอะไรบ้างการงานการเงินความรักเป็นอย่างไรมาดูกันครับ มาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งนะครับนั่นคือเรื่องของ การงานนะครับ อาชีพการงานการดำเนินชีวิตมีอะไรบ้างนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งในส่วนนี้นะครับนั่นคือ Hermit Hermit ขอคือดวงของ ครูบาอาจารย์ดวงของ คนที่มีโอกาสในการที่จะเรียนรู้ ในเวลาเจอปัญหาเจออุปสรรคหรือไม่ก็เป็นดวงของการสร้างบุญกุศลด้วยนะครับเป็นการดำเนินชีวิต ในการยึดมั่นกับแนวทางเรื่องของคุณธรรมเรื่องของคุณงามความดีเรื่องของการปฏิบัติตัวเองสร้างบุญกุศลสวดมนต์ภาวนาเหล่านี้นะครับก็จะเป็นเบื้องต้นพื้นฐานหลักๆสำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับและเพิ่มเติมจากนั้นไปคือว่าการพบครูบาอาจารย์ การพบทางออกการได้เรียนรู้พัฒนาตัวเอง และต่อจากนั้นก็คือ แสงสว่าง มีแนวโน้มที่ท่านจะพบกับทางเดินที่ดีขึ้นกว่าเดิมสำหรับคนที่เจอปัญหาเจออุปสรรคเจออะไรที่ไม่ดีนะครับก็จะพบทางออกมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ความผิดพลาดความล้มเหลวก็จะกลับกลายเป็นสิ่งที่ มีทางออกดีขึ้นกว่าเดิมนะครับชีวิตก็จะเดินหน้าต่อไปได้มีอนาคตสดใส รออยู่นะครับ รายการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นราชินีเหรียญนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของงานเป็นการเงินเป็นรูปแบบของการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้น สุภาพสตรีชาวราศีพฤษภนะครับจะมี ความมั่นคง ในเรื่องของงานด้วยการเงินด้วยนะครับและก็เป็นจุดดีมากๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของทรัพย์สินรายได้การเงินเปลี่ยนแปลงไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับมีแนวโน้มที่จะทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จการค้าขายการเจรจาธุรกิจการทำงานต่างๆดีขึ้นและก็จะมีความภาคภูมิใจมีความเชื่อมั่นว่าทำได้และก็เริ่มได้รับสิ่งดีๆเข้ามานะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับในเรื่องของอาชีพการงานนะครับก็เป็น3เหรียญ ดูเหมือนว่างานจ็อบงานฟรีแลนซ์ก็จะเด่นตามมาด้วยนะครับนอกเหนือจากงานประจำ มี sixth sense มีสัมผัสพิเศษและก็มีโอกาสพิเศษพิเศษด้วยในการที่จะได้งานเข้ามา อาจจะเป็นการลงทุนน้อยๆแต่ว่ามีผลประกอบการที่ดีขึ้นมีรายได้มั่นคงขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีต่อไปงานเยอะนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมเขาเรียกว่างานเข้า และนอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับคือเลือกงานได้เปลี่ยนแปลงโอกาสสร้างโอกาสให้กับตัวเองได้ดีเป็นพิเศษหมายถึงรายรับก็จะตามเข้ามามากด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่2นั่นคือเรื่องของ การเงินนะครับมีอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่บอกเล่าว่าการเงินนั้นเชื่อมโยงถึงการงานการเปลี่ยนแปลงได้หลายเรื่องนะครับมีเพิ่มเติมเข้ามานั่นคือไพ่พยากรณ์ใบที่1ในส่วนนี้คือ The Fool นะครับ The Fool คือการเปลี่ยนแปลงการเดินทางการจับจ่ายใช้สอยนะครับคือมีเงินเยอะ ทีนี้ก็มองถึงการเปลี่ยนแปลงการเดินทางการพักผ่อนออกต่างจังหวัดทำกิจกรรมใหม่ๆเข้ามางานจ็อบงานฟรีแลนซ์ก็เข้า และก็รายได้ก็ดีขึ้นรายรับมั่นคงขึ้นนะครับแต่ว่าตรงรายจ่าย มีเงินเยอะใช้จ่ายเยอะนะครับพี่น้องชาวราศีพฤษภครับก็อาจจะเน้นไปที่เรื่องของงาน รายได้คือเน้นไปที่เรื่องของรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการพักผ่อน กิจกรรมมากเป็นพิเศษด้วยนะครับอันนี้ก็หลายๆคนที่เขามาฟังก็อาจจะมองว่าต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่ารายจ่ายมันเยอะขึ้นมาบางทีเราอาจจะใช้จ่ายตามใจตัวเองมากเกินไปก็อาจจะเกิดผลกระทบก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2ในเรื่องของการเงินนะครับเป็น5ถ้วยนะครับ5ถ้วยเป็นเรื่องราวของอารมณ์ แต่ว่าเชื่อมโยงกับเรื่องของการเงินนะครับคือบางทีท่านอาจจะคาดหวังการเงินรายได้จาก คนรัก ที่เชื่อมโยงมาถึงกันนะครับคือสิ่งที่คาดหวังจากคนอื่น มากเกินไป โดยเฉพาะคนที่เคยช่วยเหลือเกื้อหนุนซึ่งกันและกันคนที่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับอาจจะเป็นคนรักคนที่ไม่ได้พบเจอกันมานานอะไรประมาณนี้นะครับแต่เป็นการคาดหวังที่ยังมีความเลื่อนลอยอยู่นะครับ ในเรื่องของการเงินไม่เหมือนที่คิดไม่เหมือนที่ตกปากรับคำ อันนี้ก็แยกแยะให้ได้ การเงินจะเกิดมีความมั่นคงด้วยตัวตนท่านเองสร้างงานสร้างอาชีพไม่ใช่ว่ารอจากคนอื่นจนเกินไปนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3ในเรื่องของการเงินเป็นราชา ถ้วยนะครับนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นเรื่องของความรู้สึกอารมณ์มากเกินไปนะครับบางคนคาดหวังบางคนรอคอยซึ่งก็ ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องในเดือนกรกฎาคมนะครับเส้นทางการเงินมาจากงานมาจากการสร้างอาชีพมาจากความมั่นคงที่เกิดจากตัวท่านเองเป็นประการสำคัญไม่ใช่รอมาจากคนอื่นนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่อง ที่3นั่นคือเรื่องของ ความรักนะครับเส้นทางความรักจะเป็นอย่างไรมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น High Priestess เป็นราชินีพระจันทร์นะครับ ความรักยังไม่แน่นอน โดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาว ราศีพฤษภนะครับอาจจะ หมายความว่ารอคอยความรักหรืออาจจะมีปัญหาความรักที่ยังไม่ลงตัว บางทีก็จะมีคนเข้ามาแทรกแซงในเรื่องของความรักนั่นเป็นที่มาของคำว่าความเครียดความไม่พอใจความ รู้สึกไม่ดีนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะเจอได้นะครับสำหรับท่านสุภาพสตรีชาวราศีพฤษภนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2ในเรื่องความรักเป็นหนึ่งดาบนะครับพอเจอปัญหามันก็ต้องมีทางออก การตัดสินใจนะครับการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองการยกระดับตัวเองในการเดินหน้าต่อไปจะทำอย่างไรในเรื่องของความรักนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ชาวราศีพฤษภ มีโอกาสนะครับในการที่จะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ก็แก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้นนะครับกำลังใจความเข้มแข็งของสภาพจิตใจก็จะตามเข้ามาด้วยนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับในเรื่องของความรักเป็น8ถ้วยก็ก้าวพ้นจากปัญหา คือมีปัญหาแต่ว่ามีโอกาสดีในการเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับสำหรับการรอคอยความรักที่อาจจะไม่ได้เจอกันนานๆหรือไม่ก็ผิดพลาดล้มเหลวไม่เข้าใจซึ่งกันและกันทั้งหลายทั้งปวงที่ว่ามานะครับมีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนได้ มีโอกาสที่จะกลับมาเข้าใจกันได้หรือไม่นะครับบางคนนะครับก็เลือกที่จะเดินทางไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ก็เป็นโอกาสในการตัดสินใจของท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่4นะครับนั่นคือเรื่องของ อุปสรรคมีอะไรการแก้ไขปัญหาเป็นอย่างไรเส้นทาง ชีวิตต่อจากนั้นไปจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างพบกับอะไรบ้างนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น7ถ้วย7ถ้วยคืออารมณ์ที่มันตกค้างอยู่กับบางเรื่องบางอย่างนะครับคือคิดเยอะคิดมากนี่ก็มองว่าเป็นอุปสรรคอีกประการหนึ่งนะครับบางคนคิดได้เรื่องเดิมๆเป็นวันๆก็อาจจะเป็นปัญหาได้นะครับก็ต้องแยกแยะสิ่งใดมันชัดเจนสิ่งใดยังเป็นแค่ความคิดเลื่อนลอยสับสนไปมาก็หาทางออกโดยย้อนไปกลับไปดูคำ พยากรณ์ในเรื่องของการดำเนินชีวิตนั่นคือ Hermit นั่นคือการแก้ไขปัญหาการเรียนรู้การพัฒนาจิตใจนะครับมีความมั่นคงเปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่ดีในด้านจิตใจ โดยเฉพาะเรื่องความคิดนะครับให้กลับไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนั่นคือโอกาสที่ท่านจะเปลี่ยนแปลงได้เช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น1ถ้วยนะครับนี่ก็คือบรรยากาศที่จะค่อยๆดีขึ้น ความคิดก็จะเริ่มมีการสร้างสรรค์มีสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับบรรยากาศที่ดีๆก็จะเข้ามา นั่นคือการเปลี่ยนแปลงการเรียนรู้ทั้งหลายทั้งปวงก็จะนำไปสู่ อนาคตที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าเป็นการงานเป็นการเงินรวมทั้งเรื่องความรักด้วยนะครับความคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นตามมาสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3ในเรื่องของอุปสรรคการแก้ไขปัญหาและทิศทางแนวทางชีวิตนะครับนั่นคือ Wheel of Fortune ในที่สุดเส้นทางของการเดินทางของชาวราศีพฤษภนะครับในเดือนพฤษภาคมก็จะพบการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับนั่นคือ Wheel of Fortune กงล้อของโชคลาภ สำหรับคนที่สร้างบุญกุศลสำหรับคนที่มีจิตใจมั่นคงไม่ยอมแพ้จะพบกับโอกาสที่ดีนะครับพลิกชีวิตได้ มีงานเข้างานใหญ่งานสำคัญสำคัญเกิดความมั่นคงเปลี่ยนแปลงตามมาด้วยคำว่ารายได้ดีขึ้นมั่นคงขึ้นและมีโชคลาภด้วยนะครับเพราะบุญกุศลส่งเสริมเต็มที่ให้พบเส้นทางการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีแนวโน้มจะได้รับเงินก้อนใหญ่แบบพลิกชีวิตนะครับเงินล้านเงินหลายล้านก็แล้วแต่แต่ละคนที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองบุญกุศลแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่แนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นมากทีเดียวนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่ 13 เพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างเป็นราชาของการงานนะครับ ราชาไม้เท้านะครับคืองานโดดเด่นเป็นเบื้องต้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวนะครับก็จะเด่นขึ้นมีหน้าที่มีบทบาทมีอะไรสำคัญสำคัญเข้ามานั่นคือการเพิ่มเติมเข้ามานะครับเป็นส่วนของสุภาพบุรุษเมื่อตอนที่พูดถึงงานเน้นไปที่สุภาพสตรีนี่เพิ่มเติมเข้ามาว่าสุภาพบุรุษก็จะเด่นในเรื่องของบทบาทหน้าที่ความเข้มแข็งการพัฒนาต่อเนื่องก้าวหน้ามั่นคงไม่ว่างานประจำหรืองานส่วนตัวนะครับ สรุปดวงคนราศีพฤษภในเดือน กรกฎาคมพุทธศักราช 2568 นะครับเส้นทางของการงานจะดีขึ้นผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้นอุปสรรคพบแสงสว่างพบทางออกมีกิจกรรมเสริมเรื่องของการพัฒนาตัวเองการเรียนรู้ เรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงด้วยสติปัญญามีครูบาอาจารย์มีผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมช่วยเหลือเต็มที่พบแสงสว่างบางคนก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างบุญกุศลเป็นพื้นฐานเป็นหลักในการที่จะส่งให้ท่านพบกับความสำเร็จมีแสงสว่างเข้ามาและนอกจากนี้งานจ็อบงานฟรีแลนซ์ก็จะเด่นตามมาด้วยเป็นที่มาของรายได้มากขึ้นเพิ่มมากขึ้นตามความรู้ความสามารถตามจังหวะและโอกาสที่ดีมากๆนะครับและเรื่องของการเงินก็เป็นเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยตามมานะครับบางคนก็จะเน้นกิจกรรมบางคนเดินทางพักผ่อนต่างจังหวัดนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ตามมาจากการที่มีรายได้มีความมั่นคงขึ้นมานะครับแต่ว่าการคาดหวัง จากคนอื่นมากเกินไปก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับโดยเฉพาะคาดหวังจากคนรักความรักที่อยู่ห่างไกลกันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะเป็นปัญหาหรือไม่เกิดความรู้สึกไม่ดีได้นะครับต้องพึ่งพาตัวเองไม่ว่าท่านจะเป็นใครก็ตามนะครับมองไปถึงการเปลี่ยนแปลงที่ตัวเองเป็นเบื้องต้นการเงินการงานดีขึ้นนะครับส่วนประเด็นความรักเจาะไปที่เรื่องราวของสุภาพสตรีชาวราศีพฤษภนะครับท่านอาจจะมีปัญหาความรักที่ยังสับสนไม่ลงตัวมีคนเข้ามาแทรกแซงในเรื่องความรักด้วยนะครับและก็มีการตัดสินใจ ว่าจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรจะพอเท่านี้หรือไม่ก็สานต่อความรักเป็นเรื่องของการแยกแยะโดยใช้เหตุและผลเข้ามาเกี่ยวข้องและที่สุดท่านก็จะพบทางออกการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเส้นทางความรักไม่ว่าจะเลือกในรูปแบบไหนนะครับนี่คือการตัดสินใจที่ผ่านการกลั่นกรองแล้วนะครับโอกาสของท่านคือดีขึ้นบางคนก็มีการตัดสินใจว่าจะแก้ไขปัญหาร่วมกันพัฒนาความรักให้เติบโตต่อไปมั่นคงต่อไปก็เป็นทางเลือกที่ถูกต้องเช่นเดียวกันนะครับบางคนเลือกที่จะเดินทางไปจากความรักที่มีปัญหาก็เป็นการตัดสินใจของท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอกาสก็จะมีเช่นเดียวกันนะครับส่วนเรื่องราวของอุปสรรคความคิดยังเป็นปัญหาต้องแก้ไขให้ได้ผ่านพ้นจุดนี้ไปเส้นทางอะไรต่างๆก็จะดีขึ้นความสับสนความไม่ลงตัวของชีวิตก็จะเริ่มดีขึ้นและพบเส้นทางดีๆต่อไป โดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภโอกาสเปลี่ยนแปลงแบบพลิกชีวิตอย่างมากก็จะเกิดขึ้นการงานมั่นคงรับงานใหญ่งานสำคัญสำคัญรายได้ดีเยี่ยมโชคลาภเข้ามามีโอกาสที่จะร่ำรวยได้ไม่น้อยนะครับสำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีพฤษภครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงคนราศีพฤษภในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2568 มาครบนะครับทั้งเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคแนวทางการแก้ไขการดำเนินชีวิตต่างๆนะครับก็บอกเล่าสู่กันฟังเป็นแนวทางไว้นะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณด้วยเลือกเอาสิ่งที่ดีนะครับสิ่งที่เป็นกำลังใจก็นำไปใช้สร้างสรรค์ในสิ่งที่ดีต่อไปอะไรที่เป็นแนวทางการแก้ไขป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับและก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์ท่านที่มาดูใหม่นะครับอย่าลืมนะครับช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักด้วยวันนี้ลาไปก่อนสำหรับชาวราศีพฤษภทุกท่านขอให้ได้พบแต่สิ่งที่ดีๆประสบความสุขสำเร็จสมหวังมั่นคงร่ำรวยรวยเยอะรวยมากๆนะครับวันนี้สวัสดีครับ